อ่ามาต่อที่เครื่องชาร์จนะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องชาร์จอยู่ในโหมด LiPo นะครับ LiPo ชาร์จเลื่อนได้ครับหลายโหมดครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่า ออกก่อนนะครับปึ๊บ ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เป็น นิ เอ็ม เอช ครับชาร์จ แล้วก็นิ ซี ดี ชาร์จ ก็ พี บี ชาร์จนะครับ อ่า แล้วก็เป็น Set Data นะครับ Set Data Save Data ครับ แล้วก็โหลดนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบแบตให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบแบตให้ดู อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเสียบให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดชาร์จให้ดูนะครับ กับอ่า LiPo อ่าสามเซลล์นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งโวลต์นะครับ สอง สองจุดสองนะครับ อ่า ผมกดเข้าโหมดชาร์จนะครับ อ่า เอาตอนนี้เป็น LiPo ชาร์จ ผมเลื่อนไปเป็น balance charge นะครับ แล้วผมก็กด enter ค้างไว้นะครับ อ่ารอผลนะครับ กด อ่า ให้กด enter อีกทีนะครับ ปึ๊บ กด enter อีกทีก็จะขึ้นเป็นเนี้ยครับ โวลต์บอกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ไฟตอนนี้ ปึ๊บนะครับ แต่ผมชาร์จไปแล้วครับ ชาร์จไปแล้ว สองจุดสี่ สองจุดไอ้สี่จุดสองครับ สี่จุดสองโวลต์นะครับ แต่ละเซลล์นะครับ ผมชาร์จ balance นะครับ กลับไปที่โหมดหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูที่แบตครับว่ามีบวมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมบอกไว้ ว่าแบตตัวนี้ผมใช้ได้แค่สามครั้งนะครับ ผมกดออกนะครับ อ่า โอเคครับ อ่า โอเคนะครับ มาดูที่แบตนะครับ ผมแปะ อ่า อ่า อันนี้นะครับ แปะกาวไว้นะครับใยสับปะรดนะครับ เพราะว่าจะมีรอยนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ ผมเอา ผมเอาไอ้ครีมงัดออกมาจากกล่องนะครับ อ่า นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่บวมนะครับ สายเสยก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ไม่บวม อ่า นี่นะครับ ดูได้นะครับ ดูได้ไม่บวมนะครับ อ่า ด้านฉากนะครับ ด้านหลัง ด้านหลัง แล้วก็ด้านตูดนะครับ แล้วก็ด้านหัวนะครับ ด้านหัว นะครับ ไม่บวมนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะ แล้วก็สายนะครับ สาย Energy ครับ สาย Energy ครับ สาย Energy นะ โอเค รีโมทครับ รีโมท กล่องก็ยังอยู่ครบครับ อ่า มีของครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า มาถึงด้านในกล่องนะครับ ผมก็จะ ส่งให้พร้อมกล่องเลยนะครับ ผมให้พร้อมกล่องไปเลย นะครับ เพราะผมจะขายหมดนี่แหละครับ ยกชุดนี้เลย หมดนี่เลยทุกอย่าง นะครับ กล่องก็ยังโอเค